แต่เดี๋ยวเจ้าของเขาหารองเท้าก็ไม่เจอ
รองเท้าเขา
กันต่อค่ะ
ใช่ว่าซื้อจักรยานใหม่
เอาพ่อมันซื้อก่อนวันเด็กวันหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
สักครู่นะคะ วันนี้เก็บผักวันนี้เก็บแค่4ถุงเองค่ะเพราะว่า หมดแล้วค่ะ ใกล้หมดสวนแล้วเพราะเมื่อวานเราเก็บไปรอบนึงแล้วนะคะ ปลาไหมคะงามมากเลยค่ะ
อันนี้เอาหมดเลยไหมเอาเหลือไว้สองต้นเนาะ
สวยไหมคะทุกคน รวมผักนะคะรวมผักก็คือผักทุกชนิดที่เราปลูกอะค่ะลูกค้าก็ เอาหมดเลยเอาทุกชนิดที่ปลูกนะคะเสร็จแล้วก็มีสั่งเพียวค่ะ
ไม่เล่นแล้วล่ะเลิกแล้ว
แน่นหรือเปล่าไม่รู้ แน่นแน่นว่ะ
เกี่ยวมันได้เลยว่าเด็กโตนานทำงาน ตามไปเกี่ยว
เขาชอบกินเขาไปใส่ใครชอบกินเขาก็เอา
ก็ได้
ไม่หรอกมันมีรอยหนอนบ้างอะไรบ้างก็แถมไปไม่เป็นไร
จะบอกว่าอันเนี้ยเสร็จ ฝากแม่ก็ได้ ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์
ก็เดี๋ยวไปเอา
เพราะว่าอันนี้อยากสองเนี่ยสองกอก็ครึ่งโลแล้วอันเนี้ย
หน้าเลยหลอกเลย
นะ สองกอก็ครึ่งโล
เออดีกว่าค่ะ
ใช่
อันนี้ห่อยากแล้วค่ะ
เรียบร้อย
เลสคอเล่าแค่นั้นค่ะอันนี้ก็เลยเป็นถุงเพียวนะคะ
นี่ค่ะชอบอย่างนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ทำได้ค่ะ
โอเคค่ะ
6 7แล้วใช่ไหม
เพียวเพียวก็คือกินโอ๊กเพียวเพียว ถุงหนึ่งนะคะ นี่เราอยู่ที่แปลงผักน้อยๆหลังบ้านของเราค่ะทุกคนเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะคะเราจะเก็บผักส่งลูกค้าอีกทั้งหมด4ถุงลงไปในถุงเรียบร้อย นี่นะคะ
อาจจะได้โรงเรียนนี้ก็ได้
ก็เดี๋ยวไปเอา
เพราะว่าอันนี้อยากสองเนี่ยสองกอก็ครึ่งโลแล้วอันเนี้ย
หน้าเลย หลอกเลย
นะ สองกอก็ครึ่งโลอ้อมน้อยเหรอ
อยากไปเชียร์มากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาตั้งหล่นแล้ว นะคะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณที่แวะมาทักทายค่ะสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปปิดไฟก่อนนะคะ ขออนุญาตไปปิดไฟก่อนนะคะวันนี้นะคะอยู่เป็นเพื่อนกันเก็บผักช่วงเช้านะคะเพื่อนๆทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะ อันนี้คือ
รวมไงผักรวมผักรวมเราจะให้ไอ้นี่สองต้นก็ได้ผักรวมก็จะได้สีแดงน้อยเพราะว่าอันนี้เอาไปให้
มาใส่ถุงดีกว่าอันนี้พอแล้วจริงๆแล้วอะ
อ้าว ทำก็ได้
แต่ว่ากอมันใหญ่เกินไปไง กอใหญ่แล้ว
มันเบียดกันกลัวมันช้ำ
เราเอาเข้าถุงยากมันเบียด ต้นผักมันเบียดกันอะ เดี๋ยวเราไปปิดไฟก่อนนะคะ ขออนุญาตไปปิดไฟก่อน อันนึงใช่ไหม
สองอันสองอันก็ได้เก็บไปหมดเลยเราก็เก็บ
ไม่ เดี๋ยวไว้
อ๋ออ๋อโอเคเอาไปให้เอาให้
ไม่ได้ อันเดียวอันเดียว นะคะวันนี้นะคะอยู่เป็นเพื่อนกันเก็บผักช่วงเช้านะคะเพื่อนๆทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากเช็คภาพเช็คเสียงด้วยนะคะ
เนี่ย
เอาอันนี้ให้เขาแล้วก็เละแล้วก็
อันนี้ไว้กิน อันนี้ไว้กิน
เหลือไว้กินเอาอันนี้ เดี๋ยวพูดก่อน
3 องค์ก็60แต่ของจริง มันไม่ใส่มันก็หมดเรื่องตา องค์เดียว
พอแล้ว สวยงามขอบคุณค่ะสวยมากเลยค่ะคุณแฟนมารับไปทำงานแล้วเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะไว้เจอกันไลฟ์นะ ไม่ขมเลยไม่ขมเลยแจ่มมากอร่อยมากเลยอ่ะ ชิมสดๆตรงสวนเล็ก
อ๋อได้
ผสมอ่ะ เอากินเยอะหน่อย สวัสดีค่ะ ไปค่ะไปแพ็คผักกันต่อค่ะ <coughs> วันนี้เก็บเร็วค่ะทุกคน แบบว่าโอ้โหต้นใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยต้นใหญ่มากเลยค่ะดู โอ้โหสองกอแบบ4ถุงค่ะวันนี้4ถุงค่ะ
ไม่ก็ลองดูซิว่า ดินคอสสองต้นไอ้ butterhead สองต้นพอไหมหลักชั่งน้ำหนักดู
ปล่อยดิปล่อยดิ
ระวังช้ำ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวไว้ข้างบน
คิดว่าไม่ให้แล้วเลยสอง
เหรอไม่ได้แล้วอะ ว้าวุ่นแล้วทีนี้
เราเรียกอะไรรางวัลเล็กๆอ่ะ
สวัสดีคุณทัศนาค่ะทัศนีมา
เอาประเทศกี่ต้นต้นหนึ่ง
butterhead มาต้นหนึ่ง
กิ
ไม่มีสีม่วงนะอันเนี้ย
โลเอาไหม
อันนี้สีม่วงหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว เพราะว่าแค่สี่ถุงใช่ไหมครบแล้วใช่ไหม
อีกถุง
ขาดอะไร
อันเนี้ยมันเกินแล้วอันเนี้ย
อันนี้เกินไม่เป็นไร
อ๋อ เพราะว่า green oak เราเหลือเยอะใช่ไหม ลูกค้าสั่งเป็นถุงรวม ได้ถุงยังชีพ
บอกกับกูว่าได้ถึงโลกที่ ถูกยัง
ได้ตังค์ด้วย
เอาไปช่าง
พอ cos ค่ะเห็นไหมคะ green cos แบบสวยมากเลยค่ะเพราะว่าแค่2ต้นเองนะคะต้นใหญ่มากรอบนี้กับรอบแรกนะวันนี้คือทดลองกินเลยนะคะว่าขมหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วน้องจะเก็บได้40วันนะคะวันนี้เป็นวันที่41ค่ะเราก็เลยชิมสดๆไปเลย
ก็เดินไปเปลี่ยนเปล่าออกมามีรองเท้าที่งงมาก แต่เจ้าของเขาหารองเท้าก็ไม่เจอ
รองเท้าเขา
นี่คือ green cos นะคะ green cos นะคะทุกคนมัน
โน่นนะจักรยานจอดหน้าบ้านคุณบัวนะ ท้องแห้ง เก็บเลยท้องเล็กอ่ะ เก็บเขาไม่เล่นแล้วล่ะเขาเลิกแล้ว
3กอกับอันนั้น1กอเหรอ
แล้วก็
มันหมดไปเลยที่สวนน่ะ
หมดแล้ว
3กอกับอันนั้น1กอเหรอ
แล้วก็
มันหมดไปเลยที่สวนน่ะ
หมดแล้วยังไม่ได้แกง
นี่ค่ะเวลาเราใส่กระดาษลงไปน้ำร่องไปก่อนใช่ไหมคะเขาจะพาผักของเราลงถุงไปแล้วเราค่อยเอากระดาษออกขออนุญาต ดึงพอดึงอุปกรณ์แล้วเราก็ ดึงกล้อง <coughs> แล้วเราก็ดึงกระดาษออกนะคะแล้วก็ลงใส่ถุงได้แล้วค่ะ
แล้วไป นั่นแหละ
เรียบร้อยค่ะถุงแล้วเฉพาะ green oak ผสม red 1ถุง <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอาผักไปใส่ อันนี้นะคะ <coughs> อันนี้
อ่ะไป
อันนี้ไม่ถึงนะเนี่ย ขายแบบ ขายแบบแบ่งๆกันกินค่ะ อันนี้เอา4ถุงเองสี่ต้นเองเหรอ
อืม
แต่เขาใส่ไปด้วยเฉย
รองเท้าเขาเหรออ๋อ ทำไมถุงเล็กขึ้น
กินยากินแล้วมันง่วงไง
ใช่
เอาวันนี้จะเลี้ยงก็ไม่ต้องไปโรงเรียนรู้ไป
แล้วก็แบบนี้เอา butterhead มาเนี่ย butterhead มา
เอา butterhead มาต้นนึงใช่ไหม
butterhead มาต้นเดียวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ไลฟ์แล้วก็ไปแพ็คผักกันต่อนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปแพ็คที่บ้านกันนะคะเพราะว่าวันนี้เราแพ็คทั้งหมด4ถุงค่ะ
อะไรแล้วจะมีของโรงเรียนเราก็สอนเนี่ยขนม
อันนี้ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย วางข้างบนเหรอ
เออเอาไปเถอะ
ไม่ช้ำเหรอ
ไม่หรอก
ไวๆ
น้ำหนัก